ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาของสี่นอยแล้วนะคะกิจพีปกติ วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ นอยนะคะทุกคน นอยเมื่อวานก็ได้ประมาณนี้นะคะ กิจมาอะไรมาหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็มาได้มา รูดหกนะคะ แล้วก็ พิเศษก็มารูดเหมือนกันนะคะ มารูดหกนะคะ ทุกคน อ่า แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ปกติก็คือหลุดค่ะ ปกติหลุดนะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็มานะคะ มา มาอะไรดู มาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาวินสองสี่มาหกนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับหน่อยเมื่อวานนะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ อ่า อันนี้มีลาวด้วย ถ้าลาวกับ ไอ้ หน่อยมาแบบด้วยกันแล้วโอ้ ใจบอกค่อยดี วินหกตัวได้นะคะ วินห้าตัวได้นะคะ นี่นะคะสำหรับนอยนะ ไปแค่นี้นะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ถ้าไปแค่นี้นะคะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ ฟันสามนะวันนี้ แล้วอะไรอีก ใครชอบวินก็วินนะคะ ใครชอบเจาะก็เจาะ ใครชอบเน้นก็เน้นนะคะ วิ่งลูดก็ก็วิ่งลูดนะคะทุกคน ชอบเด่นก็ไปเด่นนะ วันนี้เด่นหนึ่งกับห้านั่นเองนะคะ เด่นหนึ่งกับห้านะคะ นะคะ ประมาณนี้นี่ เด่น หนึ่งกับห้านะคะ อ่าเด่นหนึ่งห้าใช่ไหมถ้าใครเล่นเด่นนะ เด่นนะมาทุกวันอยู่แล้วนะนอยเอาจริง น้อยมากที่จะไม่มาเด่นนะเด่นแต่ว่าเขาจะมาเลือกตัวไหนแค่นั้นเองนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด นะคะนี่ตัวเด่นนะ นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ สามตัวอะไรดีจ๊ะ ทุกคนจำให้แม่นเลยนะถ้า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 เป็นแนวทางของเราถ้ามีสองเก้าจะต้องมีสองหกทุกคนกลับไว้ด้วยนะ ปากกาเหลืองๆคือเน้นเลยนะคะ ชอบเน้นไปเน้นนะ ชอบวิ่งลูดไปวิ่งลูดอ้ามใช่ จริงอย่าให้ ไม่เอาเดียวประมาณนี้แหละพอ ประมาณนี้นะคะสำหรับนอยนะคะกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะถ้าใครอยากได้แนวทางเร็วก็นี่เลยนะคะนี่เลยนะคะประมาณนี้นะ อ่าชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะชอบ วินหกตัวได้วินห้าตัวได้สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดแล้วก็นี่ปากกาเหลืองก็คือเน้นนะคะแล้วก็เด่นหนึ่งกับห้าก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดเด้อชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะทุกคนขอให้โชคดีเด้อ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ โชคดีค่ะ